อ่านักแสดง พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วสวัสดีค่ะ
ยกมือสวัสดีลูกสวัสดีค่ะไปข้างหน้าลูกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ผู้แสดงพร้อม ผู้ชมพร้อม ปรบมือพร้อมกันค่ะ
ผู้ฝึกซ้อมการแสดงประกอบด้วยคุณครูบุญส่งศรีสวัสดิ์ว่าที่ร้อยตรีหญิงยุพาวัน
เฮ้อเออ
มาพิทักษ์นางสาวประภาวีคดวง สงสัยต้องให้คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่ะคุณครูเต็มที่ค่ะ โอ้โห นอนเลย นี่
ยืนเด่นเป็นสง่าคน
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ดูครูปิ๋วขาดูคนนี้ นี่ เป็นไหมคะ
อ่ะ อ่ะเด้งอ่ะเอวเด้งหน่อยอ่ะชักอ่ะ เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ อ่ะใครที่อยู่ไกลๆรีบมาชมนะคะการแสดงชุดนี้ค่ะน่ารักมากเลยจากเทศบาลหนึ่งค่ะ ปรบมือค่ะ เอาเด็กๆสวัสดีขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญพันโทประสิทธิ์ชัยสุพิมพ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก มอบรางวัลให้กับนักแสดงทั้งหมดครับเรียนเชิญครับ เอาเด็กๆสวัสดีผู้ใจดีทั้งหลายด้วยนะครับเรียน
หนูขยับตรงนี้
เด็กๆท่านนี้ครับ
มายืนตรงนี้ลูก เรียนเชิญตรงกลาง เรียนเชิญตรงกลางค่ะ
เอารับรางวัลหนึ่งคนลูกนี่ทางนี้ท่านท่านผู้ใหญ่หันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้นี่ทางนู้นทางนู้นลูกทางนี้ รับรางวัล
หนูจับซองลูกจับซอง
จับซองลูกจับซองไม่เอาให้ลุงก็ได้นะ
อ่าตรงนี้นะลูกนะ
<laughs>
อ่ะสองคนนี้มารับลูกมา อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้
เอาเป็นขนมลูกเอาเป็นขนม
หนูหนูมาทางนี้ลูกลูกมาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้นะคะ
ทางนี้เลยลูก
อ่าช่วยกันจับขนมลูก อ่าช่วยกันจับโอเค
เอามองกล้องลูกมองกล้อง ขอขอบคุณพันโทประสิทธิ์ชัยสุพิมพ์ครับรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน
ลงด้านโน้นค่ะเด็กๆค่ะ